สวัสดีครับชีพพันไม้นะฮะยินดีให้บริการครับ วันนี้พามาชมนะฮะพามาชม พุทราพันธุ์บอมเบย์ฮะที่กำลังทาบกิ่งนะฮะจัดส่งเดือนพฤษภาคม 2023 ครับจับจองกันมาได้นะฮะ สายพันธุ์นี้นะครับสายพันธุ์นี้ จะทาบนะ3 เดือนทาบครั้งนะครับหรือ4 เดือนทาบครั้งนะฮะ ก็คือต้องจองกันไว้ก่อนฮะคือสายพันธุ์บอมเบย์ครับผลเขาจะใหญ่พอดีนะฮะลูกจะมนหวานกรอบครับ อร่อยมากนะฮะสายพันธุ์นี้ดกนะครับ ก็ ล็อตนี้ก็จะจัดส่งวันที่ 11 พฤษภาคม 2023 ครับ แล้วก็จะถ้าหมดแล้วก็จะอีก 3 เดือนถึงจะมีมาใหม่นะฮะจับจองกันมาได้ครับ พุทราพันธุ์สามรสแสงทองครับสายพันธุ์ดั้งเดิมนะฮะสายพันธุ์ดั้งเดิมของแท้แน่นอนนะฮะที่จัดส่งให้ทางอีสานนะครับ ที่กำลังโด่งดังทาง YouTube ของบ่าวนิวนะฮะ นะฮะทางอุบลฮะโด่งดังมากนะครับ สามรสแสงทองฮะสายพันธุ์แท้รับประกันครับที่พันไม้อันนี้คือต้นแม่พันธุ์นะฮะต้นแม่พันธุ์กำลังเลี้ยง กิ่งใหม่นะครับก็จะต่อทาบได้อีกประมาณ สัก10 กว่าวันก็ทาบได้นะฮะหรือครึ่งเดือนนะฮะประมาณนี้ ทาบได้นะครับตอนนี้ยังมีต้นพันธุ์อยู่นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็น จัดส่งได้ที่ประมาณพฤษภาคมครับ แดงอินเดียนะฮะล็อตเดือนเมษายนนะฮะพฤษภาคมใกล้หมดแล้วนะครับ สนใจทักกันเข้ามาได้ฮะ สายพันธุ์นี้นะครับลูกพอดีนะฮะแล้วก็กำลังเป็นที่ นิยมนะฮะ ปลูกไว้โชว์นะฮะหรือไว้ ในสวนนะครับเพราะว่าผลของเขาจะเป็นลูกสีแดงฮะเหมือนแอปเปิลนะครับลูกจะพอดี ถ้ากลางวันกลางคืนเนี่ยฮะหนาวกลางวันร้อนเนี่ยผลเขาจะเป็นสีแดงครับแล้วก็สายพันธุ์นี้ก็จะหวานกว่าทุกสายพันธุ์นะฮะ พุทราพันธุ์แดงอินเดียครับใช้ต้นตอพุทราป่านำมาทาบ ปลูกก็8 เดือนถึง1 ปีฮะไว้ผลผลิตได้ครับ พุทรานะฮะพันธุ์หิมะขาวเบอร์13ครับ นะอันนี้กำลังที่จะเป็นที่นิยมของปีนี้นะฮะเพราะว่าเพิ่งนำเข้ามาจากไต้หวันกันครับ สายพันธุ์นำเข้ามาจากไต้หวันนะฮะ ผลเขาจะใหญ่ฮะผลเขาจะใหญ่แล้วก็ผิวเขาจะบางเนื้อเขาจะเยอะเนื้อเขาจะเป็นสีขาวฮะแล้วก็ฟูกรอบ หวานครับผลใหญ่ฮะคล้ายๆแอปเปิลนะครับ8 ถึง 12 ลูกโลครับเนี่ย ฮะอันนี้จะเป็นลูกเล็กเขานะครับยังไม่โตฮะลูกเขาจะกลมฮะกลมใหญ่ อันนี้ก็รอทาบนะฮะเนี่ย ใกล้ทาบแล้วครับแล้วก็พฤษภานะฮะ พฤษภา ปลายเดือนพฤษภาเนี่ย2023เนี่ยจัดจำหน่ายได้ครับช่วงนี้ก็มีนะฮะแต่มีไม่เยอะนะครับท่านที่ต้องการเยอะเนี่ยต้องรอ ปลายเดือนพฤษภาคมครับ ทาบกิ่งฮะนำเข้าสายพันธุ์มาจากไต้หวันครับ พุทราหิมะขาว เบอร์13พุทราจัมโบ้ฮะสายพันธุ์จัมโบ้สายพันธุ์โบราณนะครับ อันนี้ 4-6 ลูกโลนะฮะ สายพันธุ์โบราณหวานกรอบอร่อยครับผลใหญ่ อันนี้ก็กำลังทาบนะฮะใช้ตอพุทราป่านะฮะ ที่ได้ทำการเพาะไว้ประมาณ4 เดือนฮะแล้วก็เอามาทาบครับกับสายพันธุ์จัมโบ้ฮะ ฝรั่งกิมจูฮะ ใช้ต้นที่ตอนนะฮะกิ่งตอนแล้วก็นำมาชำครับรอให้รากเดินเต็มแล้วก็จัดส่งฮะอันนี้ต้นที่เขาตอนกิ่งนะฮะแล้วก็เอามาชำครับรากเดินเต็มถุงแล้วครับพร้อมปลูกอันนี้ปลูกปุ๊บก็มีลูกปั๊บเลยนะครับฝรั่งกิมจู พุทราพันเหรียญทองครับกระทงเล็กฮะ ถุงเล็กนะครับ สูงอยู่ที่40 เซนนะฮะ40-45 เซนครับ พร้อมปลูกได้เลยครับเหรียญทองนี่เอาไว้ผสมเกสรนะฮะกับพันสามรสแสงทองครับถ้าปลูกพันสามรสแสงทอง100 ต้นก็ เอาเหรียญทองนี่ฮะไปผสมเกสรครับ5 ต้นถึง10 ต้นนะฮะ เพราะว่าเหรียญทองเนี่ยเขาจะดกฮะแล้วก็ช่วยกันผสมเกสรกับ สามรสแสงทองทำให้สามรสแสงทองดกครับ แต่ ผลเขาเนี่ยนะครับมันจะไม่อร่อยนะฮะ เอาไว้สำหรับ ผสมเกสรครับหรือปลูกเยอะๆเนี่ยผสมโรงงานได้ครับเหรียญทองนะฮะ พุทราพันธุ์จัมโบ้ครับต้นสวยๆ นะฮะ อันนี้ก็ทาบติดดีแล้วนะครับลงปลูกได้เลยอันนี้จะเป็นพันธุ์โบราณนะฮะจัมโบ้ ซุปเปอร์จัมโบ้ฮะ4 5 6 ลูกโลครับ ซุปเปอร์จัมโบ้ ลูกใหญ่ฮะหวานกรอบครับ พุทราแดงอินเดียนะฮะทาบติดดีแล้วครับลงปลูกได้เลยอันนี้นะฮะเป็นสายพันธุ์ที่หวาน แล้วก็ลูกใหญ่กำลังพอดีครับ พุทราครับพุทราทาบกิ่งนะฮะ พร้อมเดินทางนะครับปลายเดือนเมษายน 2023 ครับอันนี้พันธุ์แดงอินเดียฮะอันนี้ผลสุกเขาจะหวานกรอบนะฮะ แล้วก็ผลเขาจะเป็นสีแดง อันนี้พันธุ์ นมสดครับนมสดลูกใหญ่หวานกรอบครับ แล้วก็พันธุ์สามรสแสงทองฮะรสชาติก็จะหวาน นำนะเปรี้ยวนิดครับผมถ้ายังไม่สุกมากก็จะมีฝาดนิดนะฮะหวานกรอบครับเป็นที่นิยมมากทางภาคอีสานครับ พันธุ์นี้น่าปลูกครับแล้วก็พันธุ์เหรียญทองฮะเอาไว้ปลูกผสมเกสรครับ ฝรั่งกิมจูฮะลูกใหญ่หวานกรอบครับ นมสดอันนี้จัมโบ้ฮะจัมโบ้โบราณครับ4-5 6 ลูกโลนะครับ นี่เป็นพันธุ์โบราณหวานกรอบอร่อยครับ พันธุ์สามรสแสงทองครับ พร้อมออกเดินทางฮะ พันธุ์นมสดอันนู้นก็เป็น ฝรั่งกิมจูครับ